แล้วก็มีเสียงเพลงนะตอนนี้ โอ้โห คือถ้าเราเป็นคนที่ยืนอยู่จุดนั้นเนี่ยแล้วแม่งมีเสียงเพลงมาอยู่ด้านหลังเราทุกคนลองนึกสภาพ โอ้ย กูโดนแล้วนะเนี่ย กูโดนแล้วนะเนี่ย สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้คุณอยู่ในเกม Poppy Playtime Chapter ที่ สี่ ได้ปล่อย trailer อันใหม่ล่าสุดออกมา โอ้โห สองชั่วโมง ห้าแสนกว่าวิว ถึงล้านวิวหลายล้านวิวแน่นอน อย่างน้อยๆผมว่าอย่างตัวเนี้ยทุกคนดูหน้าปกหน้าปก ทุกคนดูหน้าปกที่ปล่อยออกมา มันเป็นเจ้าตัวขนปุกปุยมีแบบแผงที่คอมันคือสิงโต สิงโต Yarnaby มาแล้วนะฮะ experiment หนึ่งหนึ่งหกหก โอ้ยในที่สุดน้องก็เปิดตัวจนได้นะฮะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดู trailer แล้วก็เจาะลึกข้อมูลเบื้องต้นไปด้วยกันเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดู trailer อันนี้ด้วยกัน let's go ว้าว ลงลงลิฟต์อยู่ลงลิฟต์อยู่ เสียงเสียงมีเสียงตัวประหลาด <gasps> โอ้สุดยอดอะเนี่ย ที่ไหนอะ เป็นผู้เล่นลงลิฟต์ลงมานะฮะ ลงมากับป๊อปปี้ป่ะ ไม่มีป่ะ มาคนเดียวเหรอ ต่อจาก chapter ที่สามเฮ้ย ใครแอบดูอยู่อะ ดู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  Cave หนึ่ง ซี เป็นถ้ำหมายเลข หนึ่ง ซี นะฮะ มีหินงอกหินย้อย แล้วก็เห็นเงาเราเดินเข้าไปด้านในลึกขึ้นเรื่อยๆ มีไฟทางเดินแบบสยองสยองนะฮะ นั่นคือเงาเราเดินไปนะครับ โอ้โห โว้ เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรวิ่งไปป่ะ เหมือนเรากำลังส่องไฟสำรวจไปยังพื้นที่รอบๆนะ สุสานของมันไง อือหืออันนี้สุดยอดจริง เหมือนเสียงอะไรกรี๊ดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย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  โอ้โห กล้องกล้องหันมาดูหน่อยสิ อะไรอ่ะ โต๊ะโต๊ะทำงาน เฮ้ยเฮ้ยในในทีวีในทีวี เราค่อยๆเดินมานะฮะ คล้ายๆโต๊ะต้อนรับ คนนะครับ กล่องกล่องกล่อง สัญลักษณ์ Poppy Playtime เอ้ยมีตัวอะไรตายอยู่ด้านบนด้วย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ <gasps> Yarnaby โอ้ มกราคม January สี่ ภาคที่สี่ด้านหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจเนี่ยทุกคน ตรงนี้เลยผมจะเริ่มจากตรงนี้แล้วกันเพื่อความรวดเร็วในการพูดคุยกัน เนี่ยฮะภาคที่สี่ Poppy Playtime Chapter ที่สี่ January ไม่แน่ใจว่าจะออกมาในวันที่เท่าไหร่แต่ค่อนข้าง confirm แล้วว่ามกราคมนี้แน่นอน แต่ ผมรู้สึกว่า Poppy Playtime ชอบเล่นอะไรที่แบบเกี่ยวกับพวกตัวเลขไง เนี่ยแล้วมันเขียนสี่ January อาจจะเป็นวันที่สี่ก็ได้นะครับ ซึ่งวันที่สี่ตรงกับวันอะไรเดี๋ยวผมดูกัน คือแบบปีใหม่ปุ๊บได้เล่นเกม Poppy Playtime เลยนะโอ้โหสุดจัดแน่ผมโคตรอยากเล่นเลยเพราะฉะนั้นเถอะทุกคนถ้าอยากเห็นเป็นคนแรกๆนะฮะกดซับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พลAlmondBONเลยครับผมสัญญาเกมนี้ออกวันแรกปุ๊บผมจะรีบอัดเล่นอย่างรวดเร็วให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมไลฟ์แบบเล่นไปด้วยกันตั้งแต่วันที่เขาปล่อยเกมเลยแบบพี่พลไม่ต้องไม่ต้องตัดอ่ะผมขอดูแบบไลฟ์สดไปกับพี่เลย พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็กดไลค์แรงๆให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมกดดูแล้ววันที่สี่มกราคมเนี่ยตรงกับวันเสาร์โอ้โห ปีใหม่ปุ๊บฉลองกันเสร็จปุ๊บกลับมา หลังจากพักผ่อนช่วงวันหยุดปีใหม่เล่นเกม Poppy Playtime กันต่อเลยชีวิตเราน่าจะฟินมากๆเลยนะฮะอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในแต่ละส่วนกันมาผมไล่ดูตั้งแต่จุดแรกเลยนะ เรามาดูกัน เสียงตอนฉากตอนหล่นลงมาก็คือเราลงลิฟต์ลงมาต่อจาก chapter ที่สามนะฮะลงลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ Yarnaby ทุกคนฟังเสียง background ดีๆเว้ยมันมีเสียงผมว่าเป็นเสียงของ Poppy เว้ยเป็นเสียงตอนจบของ chapter ที่สามแน่ๆงี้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 เนี่ย อ่ะลองดูใหม่ ใช่ป่ะใช่ป่ะ ผมว่าเป็นเสียงของมันแน่ๆเว้ย คือมันต้องเป็นเสียงตอนที่คิสซี่โดนทำร้ายไงแล้วก็ Poppy กรีดแบบเรียกให้เขาลงมาด้วยกันไงเออใช่ป่ะใช่ป่ะอ่ะแล้วก็ผมเสริมข้อมูลนะฮะไอ้แกะดำที่ออกมาใน teaser ภาคที่แล้วเขาปล่อยชื่อออกมาแล้วนะนั่นก็คือชื่อว่าบาบา baba chops Baba คือเสียงร้องเหมือนแกะบาบาฝรั่งชอบแบบใช้เสียงแบบบาบานะฮะก็เลยตั้งชื่อว่าบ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 าแล้วก็ chops chop คือการสับอะทุกคน <laughs> แล้วทุกคนดูฟันมันฟันมันมี ฟันมันนี่เหมาะแก่การสับคอตัวอะไรสักอย่างเลยนะใช่ไหม เอ้ยยังเจ๋ง ชื่อเขาน่ารักนะ baba chops แต่ผมคนนึงแล้วไม่อยากเจอมันเจอมันนะโดนมันกระซวกคอแน่นอนไปต่อเพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว แกะดำ baba chops แล้วก็เจ้าดอกไม้ตัวนี้ Yarnaby เดี๋ยวไปดูข้อมูลกันต่อในวิกิหลังจากที่เราคุยเรื่อง trailer อันนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลนิดนึงเผื่อเจอเผื่อเจอ ฉากนี้ trailer เขาเหมือนพยายามให้เราเป็นผู้เล่นที่แบบส่องไฟฉายเดินไปแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะฮะ อันนี้แน่นอนเท่าที่ผมดูไล่มาเนี่ย มันคือการที่เราลงมาลึกขึ้น แล้วน่าจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างเอ่อใกล้ค่อนข้างใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะ อาจจะเป็นแหล่งกบดานของเหล่า prototype แล้วก็เหล่าสัตว์ประหลาดอีกมากมาย ซึ่งด้านล่างเนี้ยมันจะเป็นถ้ำหรือสุสาน แล้วก็หลายๆส่วนที่อยู่เบื้องลึกของโรงงานของเล่นแห่งนี้นะฮะ แล้วทุกคนสังเกตมันเหมือนมีท่อลำเลียง ท่อลำเลียงเนี้ยอาจจะเป็นท่อลำเลียงส่งแก๊สหลับไหลของเจ้าตัวแคทแนปก็เป็นได้นะ นี่ลงมาชั้นล่างจะเห็นว่ามีพวกกล่องเก็บของนะ กล่องเก็บของพวกนี้ผมเดาว่าก็น่าจะเก็บพวกเอ่อเหล่าของเล่นหรืออุปกรณ์หรืออาวุธต่างๆนานาเนี่ยแหละครับ เนี่ยแล้วก็ด้านบนเห็นไหมมันจะมีท่อลำเลียงแก๊สอยู่นะ ผมเดาว่าก็น่าจะเกี่ยวข้องกับแคทแนปอยู่เด้อเสียงอะไรก็ไม่รู้นะดูเนี่ยขอฟังอีกทีสิ เสียงเหมือนเราใส่หน้ากากกันแก๊สพิษและหายใจ แล้วทุกคนเนี่ยมันเหมือนมันมีสายตาอะไรสักอย่างมองเราที่เราเดินออกมาจากลิฟต์นะฮะ สายตาเนี่ยมองมาจากท่อด้านบน ก็คือภาพตรงนี้เนี่ยสายตาเนี้ยน่าจะอยู่ด้านบนนี้นะฮะ มองเราที่เรากำลังเดินออกจากลิฟต์มานะครับ เนี่ย ได้ยินเสียงแบบแก๊ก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 ไหม เสียงแก๊กแก๊กมันทำให้ผมนึกถึงพวกเกม Final Fantasy เหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้บอกเลยว่าทางไปยังถ้ำหมายเลข หนึ่ง ซี และถ้ำเนี่ยมีหลายถ้ำเลยนะ <laughs> ถ้ำเติม S เห็นปะ Caves ถ้ำหลายถ้ำซึ่งมีถ้ำที่เราจะเดินทางไปก็คือ หนึ่ง C Cat มันน่าจะเป็นถ้ำแบบ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี แล้วก็มี หนึ่ง C D E F G อะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วนี่เห็นไหมมีแบบสแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าไปยังจุดต่อไปด้วย เงาเราหรือเงาพวก Smiling Critter วะทุกคน คิดว่าคิดว่าเงาใคร มองไม่ทันนะ อาจจะเป็นเงาของผู้เล่นนะ เงาเราเนี่ยแหละ เห็นปะเห็นมือ เห็นมือเดินผ่านไป แล้วก็นี่ครับ แสดงให้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างเหมือนเป็นถ้ำปริศนาที่อาจจะมีพลังงานบางอย่าง เพราะมีหินงอกหินย้อยด้วย แสดงถึงความดึกดำบรรพ์หรือความอาถรรพ์ของถ้ำแห่งนี้นะฮะ เนี่ยแล้วเป็นเงาที่แบบเราที่เป็นผู้เล่นนะฮะเดินลึกเข้าไปนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกเอ่อ employee ที่เป็นพวกพนักงานที่นี่เขาฉายให้ดูก็ได้ที่แบบอ่าเอาชีวิตรอดอยู่ที่นี่นะฮะ เดินทะลุไปแล้วก็มีตัวอะไรวิ่งมีเงาวิ่งตามไปด้วยนะครับทุกคนเห็นไหม เงาเนี้ยตามไปทุกแห่งเลย ดูนะดูนะเนี่ยเดินไปละแล้วมีเงาวิ่งฟึบ เงาแบบเป็นตัวกลมๆไหลเหมือนหนอนด้วยนะใช่ไหมเหมือนหนอนแล้ววุบไปอ่ะ แล้วก็เข้ามายังฉากสุสานนะฮะสุสานแห่งนี้ก็แน่นอนดูสภาพโดน กินซะแทบไม่เหลือซากอะไรละ แล้วระหว่างที่เราเดินสำรวจอยู่เออ ก็เนี่ย เงาคล้ายๆเดิมเลยเงาแบบตัวแบบตัวแบบกลมๆเล็กๆนะวิ่งวุด เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดูดูเดี๋ยวผมหยุดภาพนิดนึง เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เป็นขนขนด้วยนะครับเห็นไหม เนี่ยเป็นขนขนด้วย แล้วก็วิ่งฟึบไปนะ เนี่ยแล้วเราก็ส่องไฟมาเหมือนแบบ ฉากนี้เหมือนเหมือนเราแบบได้ยินเสียงอะไรเราหันไฟไปครับแล้วก็แบบไม่ไม่เจออะไรแล้ว แล้วเราก็เดินทางต่อนะ ลึกเดินทางลึกเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ยเนี่ยมันเหมือนท่อลำเลียงแก๊สนะฮะสีแดง เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ปล่อยแก๊สอยู่แก๊สสีแดง ห้องอะไรห้องเผาเหรอ เฮ้ยไม่ไม่มันคือห้องขัง เป็นที่นั่งพักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุกเลยปกติแก๊สตัวนี้ต้องเป่าเพื่อให้มันหลับไหลป่ะแต่นี่มันหนีออกมาจากคุกแล้วไง นะ ผมว่าใช่นะเนี่ยอันนี้เป็นประตูที่ปิดล็อกอยู่ แน่ๆเนี่ยอันนี้เป็นประตูที่ปิดล็อกอยู่ แต่มีบางห้องที่มันหลุดออกมาได้นะฮะแก๊ส ท่อลำเลียงแก๊สของแคทแนมเนี่ยมันจะปล่อยไปยังทุกห้องเนี่ยมันปล่อยไปทุกห้อง อ่า แต่ว่าห้องนี้หลุดออกมาแล้วนะ เราเดินต่อนะฮะแต่ว่ามี Smiling Critter ตัวน้อยเดินอยู่ด้วยอ่าทุกคนมาทายนี่คือตัวไหนนะฮะ แล้วทุกคนฟังเสียงดีๆมีเสียงแบบปี๊ด้วย <laughs> อี โดนเหยียบเอ๊ะ แล้วเลือดกระฉูดด้วยโคตรน่ากลัว ดูดูดู โอ้โห แล้วทุกคนดูอุ้งมือดิ ดูอุ้งเท้ามันมีเล็บด้วยนะแล้วแบบ ดูความโหดดูความสยดสยองนี่ อุ้ยโคตรน่าสงสารน่ะ ผมสงสารมันมากนะ ให้ดูอีกที โอ้ โคตรน่าสงสารเลย กล้องวงจรปิดหันมานะฮะ แล้วทุกคนดูตรงนี้มันเหมือนเป็นห้องขังเหมือนกันนะทุกคนดูซี่กรงตรงนี้เห็นไหมครับ แต่ว่าห้องขัง น่าจะเป็นโต๊ะผู้คุมปะ โต๊ะเหล่าผู้คุมที่แบบคอยดูแลสถานที่แห่งนี้ แล้วที่นี่ระเบิดพังระเบิดระเบ้อไปหมดแล้วไงเขาแหกคุกกันไปหมดแล้วไง คนก็ตายกันไปหมดแล้วนะฮะ นี่ไงนี่นี่นี่คือประตูคุกเห็นไหมประตูคุกแล้วก็มีหน้าจอ ทุกคนดูดูส่วนนี้ละกันเพราะว่าส่วนนี้เหมือนก็เป็นแค่ผู้เล่นหรือคนคนหนึ่งที่ถือไฟฉายเดินมาเพื่อมายังสถานที่แห่งนี้นะแต่หน้าจอเนี้ยอยู่ดีๆมันเปิดอะไรให้เราดูเห็นไหมมันคือตัวเมื่อกี้ที่มันวิ่งตามเรามาตลอดทางครับเห็นไหมมันจะเป็นตัวแบบตัวคล้ายๆตัวหนอนนะขนปุกปุยปุกปุยอ่ะแสดงว่ามันคือ Yarnaby แน่ๆ เพราะ Yarnaby มันแบบมีขนแบบชี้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 อ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมพยายามหยุดภาพแบบเป็นจังหวะนะ โอเคไปต่อไปต่อ ไง เอ้ยทุกคนเห็นอะไรปะ ตรงนี้กล้องวงจรปิดยังทำงานอยู่ด้วยนะแสดงว่ามันต้องมีใครสักคนที่แบบคอยดูทุกอย่างอยู่คอยแบบสอดส่องอะว่าที่สถานที่แห่งเนี้ย มีใครเข้ามาแล้วจะต้องจัดการอ่ะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของบริษัท Poppy Playtime นะฮะสัญลักษณ์นะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ มีเจ้าตัวอะไรอ่ะ ทุกคนดูลูกตากันแล้วกัน อือหือน่ากลัวมากเลยสงสารมันนะโดนฆ่าแล้วแบบเอามาวางอยู่บนทีวีแบบนี้แล้วทุกคนดูลูกตาที่อยู่หน้าจอมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ นี่นี่นี่เป็นตาเบิกโพร่งอย่างเงี้ยมองดูนะฮะโอ้บนพื้นนี่เลือดเต็มเลย เหมือนเหมือนซีกเลย <laughs> เหมือนซีกจากเกมดอป่ะลูกตาเพียบเลยเมื่อกี้เอ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมตอนแว็บแว็บเมื่อกี้ แล้วทำตาแสยะยิ้มด้วยนะเนี่ยทุกคนเหมือนแบบ <laughs> มาถึงนี่แล้วเหรอ เสร็จแน่เสร็จฉันแน่แน่เอ๊ะเห็นไหมตาเหมือนกันเอ๊ะเสร็จฉันแน่แน่แก โดน แล้วก็เบิกโพร่งแล้วก็กลายเป็นตาสีแดง ตาปีศาจนะฮะ หันมา คือเมื่อกี้จังหวะหนึ่งครับตอนที่มันฟึบมันมีเสียงอะไรวิ่งมาด้านหลังเราเว้ยเราเลยหันไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังใหม่เดี๋ยวให้ฟังใหม่ นี่นี่มันมีเสียงแบบแซกๆแบบ คือเสียงมันวิ่งมาด้านหลังเราเราก็เลยหันไป มองฝั่งนี้ไม่มีเนี่ยทุกคนดูเห็นไหมมันคือกรงขังคือห้องขังแน่ๆครับ แต่เขาทะลวงกันไปหมดแล้วไงแล้วห้องขังไม่ได้มีห้องเดียวมันเลยเรียกว่าเป็น caves ถ้ำเป็นการย่อชื่อห้องขังนั่นเองขังอยู่ในถ้ำแต่ละถ้ำ แล้วมี หนึ่ง เอ หนึ่ง บี หนึ่ง ซี แน่นอนครับ แล้วก็มีเสียงเพลงนะตอนนี้ โอ้โหทุกคนดูตรงนี้ผมชอบฉากนี้ที่เขาทำมากนะ ไม่ยังไม่เปิดไฟฉายอะแบบโอ้โหคือถ้าเราเป็นคนที่ยืนอยู่จุดนั้นเนี่ยแล้วแม่งมีเสียงเพลงมาอยู่ด้านหลังเราทุกคนลองนึกสภาพ ต่อให้ถือไฟฉายอยู่อะเราก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะหันไปส่องเว้ยเอาจริงๆผมจะแบบ โอ้ยกูโดนแล้วนะเนี่ยกูโดนแล้วนะเนี่ย อย่างเงี้ยคือนึกออกไหม โดนแน่ๆ โอ้โห ผมหันไปแล้วผมว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ตอนนี้คือน้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลแน่ๆยังไงก็ไม่รอด อ่ะทุกคนมาดูแต่ละส่วนกัน ที่ผมบอกมันเป็นขนขนขนเนี่ยทุกคนสังเกตไหมเห็นไหม มันจะเป็นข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 นเพราะฉะนั้นมันคือตัวนี้แน่ๆที่มันวิ่งตามมาตลอดทางเพราะว่า trailer นี้เป็น trailer ของเจ้า Yarnaby นี้ด้วย อ่ะแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าเป็นน้องที่รูปร่างคล้ายๆกับสิงโตเหรอ เพราะทุกคนจำได้ไหมมันมีอุ้งมือ พร้อมกับเล็บที่มันกดเจ้า Smiling Critter ตัวน้อยที่ดังแหมะแบะอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นตัวแทนสิงโต ผสมดอกไม้กินพืชกินแมลง <laughs> ฟันสวยนะดูท่าทางแปรงฟันบ่อยเหมือนกันนะฟันขาวขาว โอ้โหแต่เขาทำรายละเอียดดีนะทุกคนดูเนี่ยยืดออกมามีแบบพวกน้ำลงน้ำลายมีอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ยทำดี Poppy Playtime ทำดีขึ้นเรื่อยๆนะผมว่าเขาใช้ได้เลยนะทีมเขาอ่ะ โอ้ยขนลุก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 ไอ้มา มกราคม สนุกสนานกันแน่นอนจบลงแล้วนะฮะสำหรับ trailer ของ Chapter ที่ สี่ Poppy Playtime รอชมกันได้เลยนี่ขนาดผมอัดไปคุยไปดูไปนะกดมาดูอีกทีทุกคนดูเมื่อกี้ตอนที่ผมเริ่มคลิปทุกคนจำได้ไหมห้าแสนวิว ผ่านมาผมอัดมายี่สิบนาที หกแสนจะห้าหมื่นวิว หกแสนห้าหมื่นวิว โอ้ my god ไวมากข้อมูลเพิ่มเติมของเจ้า Yarnaby นะฮะ Yarnaby เนี่ยเป็นของเล่นที่ออกมาในภาคที่สี่นี้อย่างแน่นอนนะฮะซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวศัตรูหลักของเราในภาคนี้เลยนะฮะจากการเปิดตัวของเขาในคลิปนี้นะครับยานพูดถึงยานเนี่ยยานมันก็คือเอ่อเส้นไหมพรม ก็เหมือนกับเจ้าตัวละคร Yarnaby นะฮะที่มันทำตัวละครออกมาให้เหมือนแบบเป็นไหมพรมถักๆเยอะๆนะครับแล้วก็มีปากที่น่ากลัวตรงนี้นะฮะซึ่งข้อมูลของเจ้าตัวนี้นะฮะมันคือตัวทดลองหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกหกครับตอนที่เขายังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเขามีชื่อว่าควินนวิสันนะครับอ่ะเป็นน้องควินนวิสันในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะฮะแล้วก็กลายมาเป็น Yarnaby นั่นเองตัวนี้นะฮะถูกสร้างขึ้นเมื่อสิงหาคมปีหนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ นะครับโอ้โหมีอายุเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับผมในส่วนของรูปร่างภายนอกนะฮะเรามาดูกันเขาบอกว่าเจ้า Yarnaby เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่โผล่มาในรูปลักษณะเหมือนสิงโตอ่ะเหมือนอย่างที่ผมบอกมันเหมือนพยายามทำให้เหมือนตัวนี้เป็นสิงโตนะฮะทั้งอุ้งมือทั้งผมที่แบบออกมานะครับผมแต่ว่าจุดเด่นของมันที่เราเห็นได้ชัดก็คือปกคลุมไปด้วยไหมพรมหลากสีทำหน้าที่เหมือนขนที่ปกคลุมร่างกายนะฮะซึ่งบนหัวสีเหลืองของมันเนี่ยจะมีเส้นไหมพรมสองเส้นโผล่ออกมานะฮะทำให้ไหมพรมมันนะยิ่งดูเหมือนเส้นผมของมันเข้าไปอีกนะครับแล้วใบหน้าของมันก็จะเป็นดวงตาที่เหมือนการ์ตูนนะฮะดวงตาการ์ตูนไงใช่ไหม เนี่ยไอ้ดวงตาแบบกอกไปกอกมาได้นะอย่างที่เขาบอกนะฮะจะมีสองเส้นที่แบบโผล่ออกมาเป็นพิเศษนะฮะให้เหมือนเส้นผมยิ่งขึ้นนะฮะเห็นไหมมีสีเหลืองสีแดงที่โผล่มาแตกต่างจากเส้นอื่นเอ๊ะแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นอุ้งมือไหมอุ้งมือเป็นอุ้งมือสิงโตมากๆเลยนะครับแล้วก็จากใน trailer จะเห็นว่ามันวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วเหมือนสิงโตจริงๆอ่ะที่แบบแอบจ้องเตรียมตะครุบเหยื่อนะฮะมันน่าจะตามเราไปทุกที่นะในภาคนี้และแบบเถิดเราเผลอเมื่อไหร่เนี่ยตะครุบแน่นอนแล้วก็เถิดเราสังเกตนะฮะจะเห็นฟันหลายซี่นะฮะที่ล้อมรอบนะฮะแล้วตรงกลางจะมีฟันแล้วก็มีรูตรงกลางเข้าไปอีกนะครับทำให้แบบมองว่าเหมือนผมว่ามันเหมือนดอกไม้ปีศาจอะอ่ะที่ตามการ์ตูนตามอนิเมะนะชอบทำกันนะก็มาถึงข้อมูลลักษณะนิสัยมันนะครับลักษณะนิสัยมันที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะฮะว่าเอ่อถ้าเกิดพูดถึงตอนแรกๆนะครับเจ้า Yarnaby ก็ดูเหมือนจะค่อนข้างเชื่องนะฮะแล้วก็ฉลาดมากรวมถึงว่ามันเหมือนมีอิทธิพลสูงเนื่องจากว่าอ่ะโดยบุคลิกของมันละกันไม่เหมือนกับตัวทดลองอื่นๆนะครับ Yarnaby เนี่ยจะมีร่างกายที่ใหญ่ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะไม่ได้แสดงความเป็นศัตรูกับเหล่านักวิทยาศาสตร์หรือพนักงานนะฮะนอกจากนี้เขายังแสดงถึงความเชื่อฟังและภักดีต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยเหมือนหมาน้อยอะไรเงี้ยหรือหมูเด้ง <laughs> เอ๊ะแล้วก็เขาพูดถึงด็อกเตอร์ฮาร์ลีย์ด้วยนะฮะด็อกเตอร์ฮาร์ลีย์ในช่วงเวลานั้นที่โดดเดี่ยวกับด็อกเตอร์นะฮะ Yarnaby เนี่ยก็เหมือนผูกพันกับด็อกเตอร์พอสมควรเลยซึ่งก็เห็นด็อกเตอร์คนนี้เป็นเหมือนเจ้านายของเขาเลยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็เป็นเหมือนตามที่ด็อกเตอร์ฮาร์ลีย์เนี่ยเขาตั้งใจเลยนะถึงแม้ว่าด็อกเตอร์ฮาร์ลีย์จริงๆแล้วจะไม่ได้ใส่ใจเจ้า Yarnaby ก็ตามแต่ตั้งใจที่จะเหมือนอยากเลี้ยงดูให้มันเชื่องให้เห็นเป็นเจ้านายอ่ะอันนี้คือเป้าหมายของพวกเขาเลยแล้วหลังจากนั้นนะฮะเหมือนเขาจะแยก Yarnaby ออกจากด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์ฮาร์ลีย์ทำให้ Yarnaby อ่ะเกิดซึมเศร้าขึ้นมาเลยทันทีเนื่องจากว่าน่าจะติดด็อกเตอร์พอสมควรแล้วครับเสมือนกับว่า Yarnaby เนี่ยอยากจะให้เจ้านายของเขากลับมาอ่าผมจะแปลในหน้าวิกินี้ให้ทุกคนได้ดูเพื่ออ่าเข้าใจเรื่องราวคร่าวๆของ Yarnaby แล้วกันต่อมานะฮะเรื่องของประวัตินะครับเขาบอกว่าควินนวิสันเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ในเพลย์แคร์นะฮะของสถานที่แห่งนี้ได้รับความสนใจจากพี่เลี้ยงด้วยพฤติกรรมที่เขาค่อนข้างผิดปกติและผลงานที่ธรรมดาที่สถานีเกมนะฮะพฤติกรรมพวกนี้ดึงดูดสายตาของพวกด็อกเตอร์นะฮะโดยเฉพาะด็อกเตอร์ฮาร์รี่ซอเยอร์นั่นเองเมื่อสังเกตการกระทำของเด็กชายนะครับเขาได้สรุปว่าควินเนี่ยกำลังซ่อนความสามารถที่แท้จริงของเขาอยู่ เขาก็เลยเผชิญหน้ากับเด็กกำพร้าคนนั้นเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพบและขอให้ เอ่อควินเนี่ยทำให้เต็มที่ในการทดสอบไม่ต้องแบบกักเก็บอะไรไว้ทำให้เต็มที่เลย และควินก็ตกลงนะฮะว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวจะทำตามคำขอเมื่อถึงเวลาทดสอบครั้งต่อไปเขาก็ทำคะแนนถึงขั้นสูงสุดในแว็กอวากี้แล้วก็สเตจูนะคะในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ควินเนวิสันก็เลยได้รับเลือกให้กลายเป็นร่างของ Yarnaby นั่นเองในการทดลองหมายเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกหก นั่นไงคัดเลือกละคัดเลือกควินไปเป็นตัวทดลองนั่นเองอ่ะโอเคหลังจากเกิดการทดลองเกิดขึ้นนะฮะหลังจากนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม Yarnaby ก็แสดงอาการแปลกประหลาดของ ความภักดีต่อสมาชิกบางคนของทีมรักษาความปลอดภัยในนั้นนะฮะซึ่งซอเยอร์เข้าใจว่านี่หมายความว่า Yarnaby อ่ะสามารถถูกปรับแต่งได้ตามที่เขาต้องการอารมณ์เหมือนคล้ายๆว่า แสดงสัญลักษณ์อะไรสักอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า Yarnaby น่าจะถูกทำให้เชื่องได้สุดท้ายนะฮะ Yarnaby ก็เลยถูกแยกออกจากการติดต่อจากทุกอย่างนะฮะยกเว้นจากตัวด็อกเตอร์นะครับให้ติดต่อเฉพาะด็อกเตอร์เพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ Yarnaby กับเขาโดยเฉพาะขึ้นมานั่นเองแล้วซอเยอร์เขาตั้งใจที่จะ สร้าง Yarnaby ให้มาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเขาครับแต่ก็นั่นแหละฮะอย่างที่เคยเกริ่นนำไปหลังจากนั้นพอด็อกเตอร์หายไป Yarnaby ก็เกิดอาการโศกเศร้าแล้วก็เข้าสู่ภาวะที่ไม่ยอมตอบสนองนะฮะแล้วก็เอาแต่ซึมเศร้านั่นเองทำให้ด็อกเตอร์คามายเห็นว่า Yarnaby เนี่ยเป็นเหมือนตัวทดลองที่ล้มเหลวในการออกแบบเพราะว่าเหมือนผูกพันกับด็อกเตอร์คนแรกมากเกินไปทำให้การจากไปของด็อกเตอร์ฮาร์รี่พอจากไปเสร็จปุ๊บทำให้คนอื่นไม่สามารถใช้งานได้เลยอารมณ์ประมาณนั้นนะก็เลยมองว่าเป็นผลงานล้มเหลวและในที่สุดสุดท้ายนะเขาก็จะปล่อยให้เอ่อเหมือนเป็นการตัดสินของผู้บริหารขั้นสูงว่างั้นเถอะว่าจะทำยังไงกับ Yarnaby ต่อไป เศร้าปะ โคตรน่าเศร้าเลยเนาะ Yarnaby ถือว่ามีพละกำลังค่อนข้างมากนะฮะเนื่องจากร่างกายของเขามันถูกแบบออกแบบมาคล้ายๆกับสิงโตนะครับแล้วก็หน้าของเขาเนี่ยสามารถแยกออกในแนวตั้งนะกางออกอะกางออกแล้วก็ทำให้เห็นฟันที่แหลมคมใครเป็นคนออกแบบนะเอาจริงๆออกแบบจริงๆเหรอเนี่ยคือสยองเกินคิดยังไงเนี่ยออกแบบมาเป็นตัวแบบนี้นะฮะเนี่ยทุกคนดู ดู คิดยังไงเนี่ยออกแบบมาเป็นอย่างเงี้ยฮะดู <laughs> สยองเกิน สยองแบบหาคำใดเปรียบเปรยบ่ได้ โอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลในวิกิพีเดียแบบสั้นๆนะฮะผมเอามาให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันเอาละครับสำหรับคลิปนี้พี่พลAlmondBONก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เพราะฉะนั้นก็เช่นเคยถ้าเกิดทุกคนมีทฤษฎีหรือมีคอมเมนต์หรือมีอะไรที่อยากจะแบ่งปันกับพี่พลก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยรวมถึงว่าถ้าเกิดเกมออกปุ๊บอยากให้ผมไลฟ์สดเล่นพร้อมๆกับทุกคนในวันนั้นทันทีพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆยิ่งเยอะผมสัญญาเลยว่าถ้าเยอะมากๆผมจะไลฟ์ให้ทุกคนดูและเล่นไปด้วยกันในวันที่เกมมันปล่อยออกมาจะได้สัมผัสแล้วก็เล่นไปด้วยกันไงใช่ไหมเออเอาละฮะขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะถ้าผิดพลาดในข้อมูลส่วนไหนไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ว่าแน่นอนพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยได้ เอาละสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะฮะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน